การที่เป็นแอร์เนี่ยมันเปิดโอกาสทำให้เราได้ไปในหลาย ๆ ที่ที่ถ้าเราไม่ได้เป็นเราอาจจะไม่ได้ไปค่ะ และทุกอย่างที่ครูฝ้ายถามเนี่ยก็คือสิ่งที่แนทเจอในวัน final จริง ๆ ด้วยค่ะ ชื่อแนทนะคะ จบจากคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เอกภาษาอังกฤษค่ะแนทติดปีก Etihad ดีใจมาก ๆ เลย เพราะว่าแนทสมัครแค่สายนี้สายเดียวแล้วแนทก็ได้และครั้งที่2เลยแนทก็ได้เลย คุณพ่อคุณแม่รู้ว่าการเป็นแอร์เนี่ยเป็นความฝันของแนทตั้งแต่เด็กค่ะ แล้วพอเขารู้ว่าแบบแนทสามารถทำให้มันเป็นจริงได้เขาก็แบบรู้สึกดีใจกับแนทมากๆ ตลอดระยะเวลาที่สมัครอะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุนแนทมาตลอดเลยค่ะ ก็ถ้าจะให้พูดจริง ๆ ก็แนทอยากเที่ยวค่ะเพราะแนทเป็นคนชอบเที่ยวและการที่เป็นแอร์เนี่ยมันเปิดโอกาสทำให้เราได้ไปในหลาย ๆ ที่ที่ถ้าเราไม่ได้เป็นเราอาจจะไม่ได้ไปค่ะเอาจริงๆแนทอยากอยู่เอมิเรตค่ะ แต่ว่าพอได้ไปสัมภาษณ์ Etihad เนี่ยก็รู้สึกว่าเออ Etihad นี่แหละตอบโจทย์สำหรับเราเพราะว่าทุกอย่างน่ารักมากค่ะ ถ้าจะพูดจริงๆก็เป็นเรื่องเงินด้วยค่ะ เพราะว่าสายแข่งเนี่ยก็คืออย่างที่เรารู้ๆกันนะคะว่าคือได้เยอะมากค่ะ ยากค่ะ เอาจริง ๆ ยาก เพราะว่าตั้งแต่ยากตั้งแต่สมัครเลย เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนที่สมัครแล้วจะได้อินไว้อะค่ะ เราก็ต้องแบบปรับนู่นปรับนี่แก้ รวมถึงตัวของเราเองด้วย ต่อให้เราได้อินไว้มาก็จริง ก็ใช่ว่าเราจะเข้าไปถึง final ได้ ถ้าสมมติว่าเราไม่มั่นใจในตัวเอง เราแบบไม่มีความพร้อมมากพอค่ะ การที่มาเรียนกับครูฝ้ายนะคะ ก็ครูฝ้ายช่วยปรับทั้งบุคลิกภาพ แล้วก็ให้ทั้งเทคนิคการตอบคำถามค่ะทำให้วันจริงที่เราไปเจอกรรมการเนี่ยทุกอย่างมัน flow เป็นไปตามที่เราเคยฝึกไว้กับครูฝ้ายเลยค่ะ สิ่งที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ ก็คือวันที่แนทเข้า final Etihad อะค่ะก็คือครูฝ้ายโทรมาหาแนทต่อสายตรงมาเลยโทรมาติวให้แนทแบบ1ต่อ1เลยค่ะ ติวอยู่เป็นชั่วโมงเลยถามถามตอบถามตอบถามตอบ และทุกอย่างที่ครูฝ้ายถามเนี่ยก็คือสิ่งที่แนทเจอในวัน final จริง ๆ ด้วยค่ะก็อยากจะขอบคุณครูฝ้ายมากๆ เพราะว่าเอาจริง ๆ ถ้าไม่รู้จักครูฝ้ายก็ไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถมาเป็นแอร์ได้อย่างทุกวันนี้ค่ะ สำหรับทุกคนที่อยากเป็นแอร์นะคะ ก็รู้ว่ามันค่อนข้างยากแล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ มันเหนื่อยทั้งกายแล้วก็เหนื่อยทั้งใจนะคะ แต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนท้อก็ถ้าแนททำได้นะคะ ทุกคนก็ทำได้เหมือนกันค่ะ